คนที่เคยห่วง คนที่เคยอยู่ เคยคู่เคียงข้างเคยจริงใจให้ทุกอย่างคนที่เคยบอก คนที่เคยฝาก เคยรักกันมากแล้วมาจากกันไป เป็นความทรงจำความผูกพันยังคงย้ำเตือนอยู่ความจริงในใจ ก็รู้ว่าคงไม่อาจลืมคนเคยดูแลเคยห่วงใยเป็นเพียงแค่วันก่อนยังคงอาวรณ์เฝ้าคิดถึงคนที่ห่างไกล เพราะเธอหรือเปล่า
สวัสดีครับเข้ามาทักทายกันนะครับสวัสดีครับบุญหลงน้องจะมาตามรับฟังคุณก้อนหอยรักดีครับขอบคุณ
ก่อนไม่เคยเหงา เพราะเธอหรือใคร
ฟังเพลงนี้ก่อนครับ
ก่อนไม่เคยรู้ใจกัน
ขอบคุณมากครับรับชมสดวันนี้ได้มาเริ่มแรกเลยนะคุณก้อนหอยนะครับ
จนวัน
น้องบุญหลงพอจะทราบเพลงนี้ไหมครับสวัสดีครับน้องเล็กเต็มใจ
ที่เธอต้องไป ฉันเคยสุข
เสียงเนี่ยน่าจะ รู้จักกันนะฮะว่านักร้องชื่ออะไรแต่เพลงชื่ออะไรเพลง
เพราะใคร
ใครพอจะทราบไหมฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเดินนะฮะเดินเดินเดินวันนี้ดีอย่างไรนะฮะ
คนรักคนหนึ่ง คงซึ่งเกินกว่า
เสียงนักร้องน่าจะทายกันถูกนะครับ
คนที่มองค่า
แต่ชื่อเพลงอะไรครับ
ความจริงใจแค่เพียงผ่านคนที่เคยไกล วันนี้ไกลห่าง ใครรู้ใจ บ้างก็มี
<laughs> น้องบอลบอกชนะสเปอร์ 3-0แม่รู้ใจจริงๆเลย
แต่เพียงเธอ เป็นความทรงจำความผูกพันยังคงย้ำเตือนอยู่
<laughs> ขอบคุณนะครับเจ้าของสปอนเซอร์
ความจริงในใจ
อ๋อนักเลงไทยถูกครับพี่ต้อยเศรษฐาศิระฉายาครับแต่เพลงชื่ออะไรเอ่ย
ก็รู้ว่าคงไม่อาจลืม คนเคยดูแลเคยห่วงใยเป็นเพียงแค่วัน
คุณก้อนหอยบอกเดินก็ดีค่ะออกกำลังกายไปเลยใช่ครับเดี๋ยวมาคุยกัน
ก่อน ยังคงอาวรณ์
ว่าเดินเดินเนี่ย เราจะได้ประโยชน์
เฝ้าคิดถึงคนที่ห่างไกล
อย่างไรนะครับ ค่อยๆคุยกันไปนะครับ
เพราะเธอหรือเปล่า
ฟังเพลงเพราะๆก่อนนะ
ก่อนไม่เคยเหงา เพราะเธอหรือใคร ก่อนไม่เคยรู้ใจกัน จนวันที่เธอต้องไปฉันเคยสุข
เพลงดีนะฮะเพลงดีมาก
เพราะใคร
<laughs> ไม่บอกครับชื่อเพลงอะไร เป็นเพลงเพราะ unplugged แล้วฮะ unplugged ฟังง่ายๆสบายๆแต่ความหมายดีมากครับ น้องบุญหลงบอก ถูกครับเพราะเธอหรือเปล่า
เพราะเธอ
โดยพี่ต้อยเศรษฐาศิลฉายานะฮะ
ก่อนไม่เคยเหงา เพราะเธอหรือใคร ก่อนไม่เคยรู้ใจ
ท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายเพิ่มเติมมานะฮะไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างฮะ
ที่เธอต้องไป
สวัสดีครับคุณเล็ก
ฉันเคยสุข
ธรณีพิสารนะครับมา
เพราะใคร
ขอบคุณมากเข้ามาคุณจุฑารัตน์ครับเข้ามาแล้วนะครับ
เพราะเธอ
จบครับ ถูกต้องครับ น้องเล็กทายถูกน้องบุหลงบอกเพราะเธอหรือเปล่าน้องเล็กทายถูกครึ่งหนึ่งเพราะเธอแล้วก็ขับร้องโดยคุณ เศรษฐาศิระฉายาหรือพี่ต้อยแห่งวง The Impossible นะฮะรู้จักกันดีก็เพลงนี้คำร้องโดยพีระสันติจวบสมัยก็เป็น คนคุ้นเคยกันนะฮะเคยร่วมงานกันที่สยามกลการนะฮะแล้วก็ทำนองก็ชาตรีโครงสุวรรณนะครับ โปรดิวเซอร์ของ ค่ายเพลงหนึ่งที่ มีฝีมือมากครับเวอร์ชันนี้เขาบอกว่านำมา cover ในอัลบั้มเศรษฐา Unplugged เมื่อปี 2561 ที่ผ่านมานี่เองนะครับโดย เขาว่าพี่ต้อยเศรษฐาศิลฉายาศิลปินแห่งชาติ 2554 สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลขับร้อง ก็ได้นำมา เสนอกันนะครับเป็นเพลงที่ดีเพราะมากครับก็ไปติดตามได้นะแต่คิดว่าใน YouTube น่าจะมีแล้วนะฮะอันนี้ก็นำมา พอดีเป็น เวอร์ชันที่พบในของ OTU Band ฮะกลุ่มของ ศิษย์เก่าชมรมดนตรีสากลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วันนี้พูดผิด นะครับก็นำมาจะนำเพลงที่ดีๆมีคุณภาพอย่างเงี้ยมานำเสนอต่อไปนะครับ น้องบุญเลิงบอกว่า Innocent ก็เอามา cover ในอัลบั้ม 10 นาฬิกาด้วยครับอ๋อครับครับเป็นความรู้เพิ่มเติมนะฮะอันนี้ครับครับขอบคุณมากครับ วันนี้เราจะมา ดูความมหัศจรรย์ของการเดินฮะที่คือบอกว่าเดินเดินเดิน ที่เน้นเดินเพราะว่าเราเป็นผู้สูงอายุนะฮะ ก็ออกกำลังกายที่ไม่หักโหมเกินไปเพราะวิ่งมันก็ บางคนก็วิ่งไม่ได้ก็แทกส้นเท้ามีอันตรายนะฮะเรียกว่าหักโหมไป เดินดีสุดแล้วเดินอะไรเดิน ตามกำลังตัวเองครับตามกำลังตัวเองเดินช้าเดินเร็วได้หมดเลยถ้าเร็วได้ก็เดินถ้าเดินไม่ได้ก็เดินเรื่อยๆไป แต่นี้การเดินเนี่ยนำมาความรู้มาจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ ก็เป็นบทความที่มีประโยชน์แล้วก็นำมาให้ฟังกันเรามาดูนะฮะ สวัสดีครับคุณวิรพัฒน์สวัสดีครับ ขอบคุณแทนอาจารย์ชมประสอนด้วยฮะดูแล production อยู่นะครับ การเดิน วันนี้ ทางกรมอนามัยได้ทำมาให้ดูว่าตั้งแต่นาทีที่1ไปถึงนาทีที่60คือ1ชั่วโมงใน1ชั่วโมงเนี่ย เราจะมีการเผาผลาญของร่างกายอย่างไรไขมันในร่างกาย และแคลอรี่เราจะเป็นยังไงนะครับเรามาดูไล่ๆกันเป็นค่อยๆค่อยๆไล่กันไปนะครับ สวัสดีครับทานโทษลืมแนะนำตัวเองนะครับก็คงทราบกันเลยแต่จะแนะนำเป็นทางการก็ผมบุญมาทองสุขนะฮะอาจารย์หนอนครูหนอนพี่หนอนเพื่อนหนอนนะครับของทุกท่านมาก็มาทำไลฟ์สดนะทุกวันอังคารและศุกร์นะฮะถ้าไม่มีเหตุจะเป็นก็ที่จะต้องการหายไปก็ทุกวันอังคารและศุกร์เที่ยง20 นาทีครับ ก็พูดคุยกันประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งลานพันละน้อยเน้นในสุขภาพ ตัวเองเป็นผู้สูงอายุก็เลยเน้นสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุมากหน่อย แต่จริงๆแล้ว เรื่องราวที่นำมาเสนอนี้ครับได้นำขึ้นใน YouTube แล้วนะฮะในชื่อคุยสนุกวันละนิดเนี่ยเหมือนกันนะครับก็ เป็นร้อย กว่าตอนแล้วฮะก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นผมว่ามันจะเป็นผู้สูงอายุครับเพราะสุขภาพปรามัยนะฮะ อันนี้เราต้อง ดูแลกันคนที่รู้จักกันเนี่ยอายุ30ก็เป็นฮะ40ก็เป็น50 60มันจะเป็นต้อง70 80แล้วถึงจะเป็นไม่ใช่ครับนะฮะ จาก ตั้งแต่เกิดเลย เกิดมาก็ต้องระวังตัวเลยนะครับ เราก็ต้องระวังไม่ให้ร่างกายเราเจ็บป่วยไปแล้วเราจะมาเสียใจว่าเราอายุยังไม่มากเลยแต่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะแยะเพราะเราไม่ดูแลตัวเองนะครับแต่ทำรายการนี้ก็มาแนะนำครับสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ ต่อทุกท่านก็นำมาพูดคุยกันนะฮะเป็นการเป็นกิจกรรมหรือเป็นการพูดคุยกันระหว่างคนรู้จักคนรักกันนะฮะให้ความรู้ต่อกันก็ ช่วยแชร์ช่วยไลค์ออกไปนะฮะช่วยแชร์ไลค์ออกไปนะครับสู่สังคม เป็นการนำสิ่งที่ดีไปสู่สังคมกันเหมือนกับบุญกันนะแล้วก็ รวมทั้ง จะเสนอแนะหรือ แนะนำสิ่งใดๆเข้ามาก็เข้ามาได้ฮะเข้ามานะฮะทั้งทางเพจแล้วก็ทางการพูดคุยจะเป็นคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับคุณชีวันครับมารับชมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับขอสุขภาพแข็งแรงนะครับเรามาดูว่าการเดินเป็นไงครับ มีความมหัศจรรย์ยังไงนะครับเขาบอกว่าถ้าเราเริ่มเดินตั้งแต่นาทีที่1ถึงนาทีที่5 1ถึง5นะฮะ1ถึง5เนี่ย2 3 9แรกจะกระตุ้นการปล่อยสารเคมีเพื่อเป็นเชื้อให้กับการเดิน นะฮะ1นาทีที่1ถึงที่5เนี่ย2 3 9แรกเนี่ย มันจะเหมือนการกระตุ้นสารเคมีที่อยู่ในร่างกายเราเป็นการเติมเชื้อให้กับการเดินของเรา แล้วต่อมาชีพจรจะเร่งขึ้นเป็นราว 70-100 ครั้งต่อนาที นะครับชีพจรจะเริ่มเร่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะมีการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต แล้วก็ทำให้ความอบอุ่นเกิดขึ้นแก่กล้ามเนื้อของเรา นะครับ แล้วก็ไขข้อที่ฝืดหรือตึงจะคลายตัวลง เพื่อให้การเคลื่อนไหวทำได้ง่ายขึ้น นะครับเมื่อคุณเคลื่อนที่ไป ร่างกายก็จะแน่นอนครับจะเผาผลาญพลังงาน5แคลอรี่ต่อนาทีนะครับนี่จากนาทีที่1ถึงนาทีที่5นะฮะและเรามาดูต่อไปคือนาทีที่6ถึงนาทีที่10นาทีที่6ถึงนาทีที่10ชีพจรจะเต้นเร็วขึ้น ชีพจรจะเต้นเร็วขึ้นร่างกายจะเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นเป็นจากอันแรก5แคลอรี่ต่อนาทีจะเป็น6แคลอรี่ต่อนาที นะครับ เมื่อคุณก้าวเท้าได้มากขึ้นความดันโลหิตก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย นะครับก็แสดงว่าเป็นการออกกำลังกายให้เหงื่อแล้วความดันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เนี่ยจะช่วยในการขยายเส้นเลือด ขยายเส้นเลือดเรานะไม่ให้อุดตันให้การสูบฉีดโลหิตเป็นไปโดยคล่องตัวโดยโฟลว์นะฮะทำให้เลือดและออกซิเจนไปสู่กล้ามเนื้อที่กำลังใช้งานมากขึ้น พอเรามีการหายใจมากขึ้นใช่ไหมเอา ออกซิเจนเข้าไปก็เหมือนเป็นอาหารทั้งสมองและในเส้นเลือดของเราเหมือนกัน นะครับ นะครับเรามาดูต่อไป สวัสดีครับผมคุณ มาล่าเลวิงสโตนครับรุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์ครับสวัสดีครับมาทักทายกันแล้วก็ น้องนายมุสลิมะจากปัตตานีบอกวันนี้ปัตตานีฝนตกแต่เช้าเลยค่ะที่นี่ก็ ยังไม่ตกครับแต่คาดว่าน่าจะมีสวัสดีครับเพื่อนศักคินจากน่านนะฮะ ก็จังหวัดดีกับคุณชีวันนะฮะเข้ามาทักทายกันไม่ได้ทักทายกันนานนะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านครับที่มานะ มาดูกันต่อฮะ ถ้าเราเดินต่อไป จากนาทีที่11ถึงนาทีที่20นะนาทีที่11อ่ะถึงนาทีที่20เนี่ยอุณหภูมิของร่างกายจะสูงขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับเป็นการ ออกกำลังกายเพราะเหงื่อจะออกอุณหภูมิก็มากขึ้นใช่ไหมพอมีการไปออกกำลังกายทำให้เลือดมันสูบฉีดมากขึ้นเหงื่อจะเริ่มออก นะครับเมื่อเส้นเลือดส่วนที่ใกล้ผิวหนัง ขยายตัวขึ้น นะฮะจากการที่ออกกำลังกายเนี่ย เริ่มปลดปล่อยความร้อนออกมานะก็คือเป็นเหงื่อเราจะเห็นที่เหงื่อเราออกมาเพราะว่าเส้นเลือดบริเวณที่ใกล้กับผิวหนังขยายขึ้นขยายตัวขึ้นแล้วก็เริ่มปลดปล่อยความร้อนออกมานะเมื่อคุณเดินมากขึ้นคุณจะเผาผลาญได้มากขึ้น จาก 5 6 ตอนนี้เป็น7แคลอรี่ต่อนาที นะครับ7แคลอรี่ต่อนาทีและหายใจเร็วขึ้น แน่นอนแล้วเหนื่อยมันก็พยายามหายใจออกซิเจนเข้าไปก็จะเหมือนกับเข้าไปพยายามเอาออกซิเจนเข้าไปสู่ร่างกายของเรามากขึ้นนะครับ ทีนี้มันมีฮอร์โมน พวกฮอร์โมนต่างๆก็จะมี เอพิเนฟรินนะ เอพิเนฟรินแล้วก็กลูคากอน นะครับจะถูกปลดปล่อยออกมามากขึ้นนะครับพวกนี้เป็นสารฮอร์โมนในร่างกายเราเพื่อเติมเชื้อให้กับกล้ามเนื้อที่กำลังใช้งานอยู่ นะครับเป็นสารฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายของเราที่จะปลดปล่อยออกมา เพื่อไปช่วยเพิ่มเชื้อให้กับกล้ามเนื้อของเราให้เกิดความแข็งแรงขึ้น นะครับอันนี้จากนาทีที่11ถึง20เรามาดู นาทีที่21ตอนนี้ยาวหน่อยฮะ21ถึง45คือประมาณครึ่งอีกครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเราเดินต่อไปนะฮะ จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้น อันนี้จะกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ผ่อนคลาย นะครับเมื่อร่างกายลดความตึงเครียดลง นะจากจุดที่ว่าเรามีความผ่อนคลายกระปรี้กระเปร่าเนี่ย มันก็จะมีสาร เคมีทำให้รู้สึกดี ในร่างกายของเราเนี่ยเช่นเอนโดฟิน นะซึ่งจะเพิ่มขึ้นในสมองของเราเนี่ย นะฮะเป็น เมื่อเผาผลาญ ไขมันมากขึ้นในร่างกายในการจากการออกกำลังกายการเดินเราเนี่ย อินซูลิน ที่ช่วยสะสมไขมันเนี่ยก็จะลดลง คือเอนโดฟินจะเพิ่มขึ้นในสมองแต่อินซูลินที่ เป็นตัวที่ทำให้เราสะสมไขมันในร่างกายจะลดลงก็คือไขมันเราจะลดลง นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นเรื่องดีสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินและเป็นโรคเบาหวาน นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นโรคเบาหวานหรือน้ำหนัก มากเกินไปก็คือการออกกำลังกายนะครับพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะไม่เราวันนี้พูดเรื่องเดินใช่ไหมแต่เราจะเป็นอันอื่นก็ได้การวิ่งถ้าท่านวิ่งไหววิ่ง เหยาะอะไรก็ได้ เพื่อให้เกิด สิ่งที่ ป้องกันโรคเบาหวานและลดน้ำหนักของเรา นะครับ โดยเฉพาะไอตัวเจ้าอินซูลินที่เป็นตัวสะสมไขมันเนี่ยมันจะได้เบาบางลงไม่เป็นนะฮะไม่เป็นตัวเบาหวานแต่นี้เรามาดู จากนาทีที่46ถึง60คือ1ชั่วโมง15นาทีสุดท้ายใน1ชั่วโมงที่เราเดินเนี่ยเป็นไง ไอตอนนี้แล้วเริ่มแล้วครับเพราะเราเดินมานาน เดินมา45แล้วเข้าถึงนาทีที่46เนี่ยจะไปถึง1ชั่วโมงเต็มเนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่าเราจะเหนื่อยล้าเพราะกล้ามเนื้อเรามันเหนื่อยล้าแล้ว เริ่มเหนื่อยล้าแน่นอน1ชั่วโมงเดินมาแล้วนะ มันจะมีว่าเมื่อปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่สะสมอยู่ลดลง คาร์โบไฮเดรตก็คือตัวที่ สิ่งที่พวกแป้งอะไรต่างๆสิ่งที่จะพอกพูนเป็นไขมันในร่างกายของเราเนี่ยนะครับ จากการที่เราทานข้าวเยอะใช่ไหมเราคนไทยเรากินทานข้าวเยอะเพราะนั้นมีแป้งอะไรเนี่ยมันจะไปสะสมอยู่พวกนี้ก็จะลดลงนะครับเอาถูกมานำมาใช้งานในการออกกำลังกายเรา เมื่อร่างกายของคุณเย็นลง ตอนนี้ร่างกายของเราจะเย็นลงแล้วชีพจรจะเต้นช้าลง นะและหายใจช้าลง นะอัตราการเผาผลาญพลังงานจะลดน้อยลงเพราะเริ่มเหนื่อยล้าก็คือช่วงที่เราจะต้องผ่อนลงนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกสูงกว่าตอนที่คุณเริ่มเดิน แต่ก็แน่นอนครับเราออกกำลังกายมาเกือบชั่วโมงใช่ไหมฮะ เกือบชั่วโมงเนี่ยมัน แน่นอน นะฮะมันต้องแน่นอนแน่นอน นะครับสำหรับที่ เผาผลาญมากเพราะฉะนั้น ตัวที่เป็นตัวแคลอรี่ก็จะเพิ่มมากขึ้นจะลด จะทำให้เรา ลดไขมันลดสิ่งที่เป็นน้ำตาลลดสิ่งที่ไม่ดี ออกทางเหงื่อหรือทางการหายใจทางการออกกำลังกายของเราเนี่ย นะครับมันมากกว่าตอนเริ่มต้นแน่นอนนะฮะ เขาบอกว่าจำนวนแคลอรี่ที่เผาผลาญนี่จะคงที่ฮะจะคงที่ไปเรา1ชั่วโมงไปถึง1ชั่วโมงนะฮะ แต่เขาบอกทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว มันเป็นระบบของปัดไปจากนาทีที่1มาถึงนาทีที่60เนี่ย นะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาแต่ก็คือการเผาผลาญต่างๆจะมีมากขึ้นมากขึ้นมากมากขึ้นมากขึ้นโดยเราไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็การเผาผลาญแคลอรี่ที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะ คงตัวไปอีก1ชั่วโมง นะครับก็นำมาจากเพจของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มาฝากกันเกี่ยวกับการเดินเดินเดินหลายท่านก็เดินกันอยู่นะครับก็ขอบคุณมาก นะครับขอขอบคุณเลย ขอมาทักทายเพิ่มเติมครับไอ้ของผมในนี้มัน งง มอนิเตอร์ครับ ไม่ <laughs> ค่อยขึ้นขอบคุณแต่น้องบุญหลงเลยคนแรกเลยนะครับมาคุณก้อนหอยเข้ามารับชมแบบแรกๆเลยน้องเล็กเตือนใจนะครับแล้วก็ คุณเล็กนะครับพรธรณีพิสารแล้วก็คุณสุธารัตน์ ต่อจนคุณวิรพัฒน์ครับมาชมกันตลอดคุณชีวันน้องพาเมล่า Love to Sing นี่รุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์ไม่รู้ยังอยู่ป่ะนะฮะ ก็ปลายปีรู้สึกว่าปลายปีก็บอกจะมีงานคอนเสิร์ตเพื่อธรรมศาสตร์ก็ลองติดตาม ดูนะฮะ น้องดามุสลิมมาแล้วก็ออกคุณ จักคินครับออจักคินมาแล้วก็ที่หน้าผมข้างหน้านี่ก็ดรดาวิชมุสตาฟาโมวัด Hi brother บุญมาศ Hi how are you and say hi from sister Tim to you too. Very nice color t-shirt. Thank you much. Sponsors by บุหลง นะครับ the Manchester United shirt นะครับ <laughs> Very nice. It's red color, the color for the club, football club นะครับ Thank you very much นะครับทีนี้เรามาดูว่า มีอะไรที่เราเพิ่มเติมวันนี้เราจะนำมาเป็นสาระที่สำคัญ มาดูเป็นคติสอนใจไหม อันนี้นำมา จากเพจของธรรมศาสตร์อีกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแปลมาเป็น คติพจน์คติธรรมของคนจีน เขาสอนลูก อยู่3สิ่งที่ควรต้องมีในยามแก่ชรา แล้วชีวิตจะมีความสุขสดชื่น แก่ชราผมก็พอทราบภาษาจีนบ้างนะฮะ แก่ภาษาจีนกลางก็บอกเรา ฮะแก่แก่นะครับอันนี้ก็บอกว่ามีอะไร อันที่หนึ่ง ควรจะต้องมีในยามแก่ชราและชีวิตจะมีความสุขและสดชื่น เหล่าจี้ จี้ก็คือเงินเหล่าจี้ก็คือเงินเก่า จะต้องมีเงินเก่า มาใช้ในยามจำเป็นไม่ใช่แก่แล้วยังต้องไปทำงานหากินลำบากอีก อันนี้ก็คือแล้วก็ ควรจะมีการสะสมตั้งแต่เรา วัยรุ่นนะหนุ่มสาวทำงานมาแล้วเก็บเงินมาคือ ให้รู้จักมันการประหยัด เก็บออมเพื่อมาใช้ในยามแก่เพราะนั้นก็คือเงินเก่าเหล่าจี้ก็คือเงินที่สะสมมานั่นเองนะครับเพื่อที่ทำให้เรา ไม่ต้องมาลำบากต้องมานั่งทำงานอีก 70-80 ต้องมาทำงานอีกนะครับอันนี้อันแรกนะครับอันที่สอง เหล่าโบ โบคือภรรยามาเหล่าโบคือ ภรรยาเก่า ต้องมีเมียเก่าและแก่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนอันนี้ครับครอบครัวที่ เป็นสุขที่สุดครับ Happy Family นะครับแล้วก็เพื่อช่วยกันดูแลปฏิบัติยามเจ็บป่วย รู้ใจกันเสมอ เพราะว่าเขาบอกว่าแก่แล้วลูกหลานทุกคนแต่ละคนโดยมากครอบครัวจะพอแต่งงานเสร็จแล้วก็จะออกจากบ้านไปเพราะฉะนั้นก็คืออยู่กันเนี่ยแหละตายายเนี่ยปู่ย่าตายายเนี่ยแหละสองคนช่วยกันดูแลไปนะครับเอื้ออาทรกันครับคนเรามันมีสิ่งที่ อาจจะ สิ่งแรกก็คือ บุพเพมาเจอกันแล้วอยู่ด้วยกันแต่นี้จะอยู่ด้วยกันแบบอย่างไรยั่งยืนหรือไม่ยั่งยืนหรืออยู่ด้วยกันแบบสุขหรือไม่มีสุขอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ก็ไม่ทราบได้มันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตแต่ อยู่ด้วยกันให้มีความสุขที่สุดนะฮะปรับตัวให้ดีกันที่สุดก็คือลาโบ คู่ชีวิตเก่าต้องอยู่ด้วยกันต้อง ถนอมกันไว้นะครับอันนี้นำมา แต่อันที่สาม เหล่าอิ่วอิ่วก็คือเพื่อนเพลงอิ่วฮะเพลงอิ่วเหล่าอิ่วก็คือเพื่อนเก่า ต้องมีเพื่อนเก่าไว้ปรึกษา พูดคุยปรับทุกข์ ปรับสุข สนทนา <laughs> เขาบอกกันด่าได้ทุกเรื่องนะครับไม่ถือสาเพราะรู้จักกันมานานแล้ว ก็คือมีเพื่อนนะกลุ่มเพื่อนที่รักกันจริงอย่างพอนี้ก็มีพวกสวนกุหลาบด้วยกันที่เป็นเพื่อนๆก็ยังช่วยกันอยู่ตลอดเวลามีคำแนะนำโดยเฉพาะกลุ่มของแพทย์เราแก่แล้วก็ เริ่มกังวลฮะที่เจ็บตัวอันนี้เป็นไงได้ไหมแล้วมันมีอาการอย่างเงี้ยยังไงก็ไปโทรไปถามเพื่อนที่เป็นหมอก็ มึงมาพาโวยกันยังไงฮะเพื่อนฝูงกันแต่ว่าก็คือให้เกียรติกันแต่ก็รักกันแล้วก็แนะนำมาอย่างเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ย ก่อนที่จะผมไปฉีดแรกๆก็ไม่ค่อยกล้านะฮะแต่ว่าเพื่อนเนี่ย บอกเลย ไปฉีด พอแม่บ้านอาจารย์สมประสอนก็บอกไปฉีด พอเพื่อนบอกตอนแล้วถูกต้องที่สุดต้องไปฉีด ฮะทำให้ถูกต้อง แนะนำถูกแล้วก็ไป ก็ อันนี้คือคำแนะนำที่ดีๆจากเพื่อนก็ตอนนี้สุขภาพร่างกาย ดีฮะและปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บก็คือคำแนะนำมาจาก เพื่อนเก่าก็คือมี3สิ่งที่ควรจะมีในยามแก่ชราแล้วชีวิตจะมีความสุขสดชื่นก็คือ เหล่าจี้คือเงินเก่าเงินสะสมที่มีเงินสะสมไว้ใช้ยามแก่ ลาโบก็คือคู่ชีวิตภรรยาอยู่ด้วยกันแล้วก็เหล่าอิ่วเพื่อนเก่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนมาหรือเพิ่งมารู้จักกันคนใกล้ชิดกันใกล้บ้านเพื่อนบ้านใกล้บ้านเรือนเคียงอะไรเงี้ยฮะก็ให้ความช่วยเหลือกันในยามที่เราต้องการคำปรึกษาในยามที่เรา ต้องการความช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับก็นำมาฝากกันนี่เป็นของคนจีนก็สอนลูกหลานไว้ นะครับก็ เน้นอีกทีครับก็เรื่องต่างๆที่คุยกันเนี่ย ก็นำขึ้นใน ปกติก็มีอยู่ใน Facebook แล้วฮะ แต่ทุกตอนหลังจากนี้ไปผมก็จะรอสักพักพอให้เขาอัปโหลดอะไรเรียบร้อยแล้วผมก็จะอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับก็ไปติดตามฟังดูกันได้นะฮะย้อนหลัง ก็แนะนำกันไปฮะแชร์ไลค์ไปแล้วก็ติดตามดูย้อนหลังครับดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังไปฮะมีก็เป็นความสุขครับในยามแก่ของคนสวคนหนึ่งก็ทำงานได้สิ่งที่เป็นกิจกรรมทำแล้ว ก็จะดีใจมากขึ้นเพราะว่าถ้ากิจกรรมอันนั้นมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อ สังคมตัวทุกท่านเลยเข้าไปนะฮะที่เข้ามาฟังกันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับคุยสนุกวันละนิดทั้งของ Facebook แล้วก็ YouTube ครับทีนี้ เรามาปิดท้ายครับแหมวันนี้ต้องขอโทษนะฮะมันเป็นเรื่องของ <laughs> มีบางท่านบอกว่าผม ชอบนำเรื่องบัฟภรรยามาให้ มาเล่าเป็นเรื่องตลกนะท้ายก็พยายามนะครับพยายามแล้วแต่เขาจะไอคนคิดเขาก็คิดมาเป็นเรื่องเขาเกี่ยวกับเรื่องภรรยาก็คือสามีภรรยานี่แหละครับ นะครับสามีภรรยากันเนี่ยจะมีเรื่องให้ขำๆกันทีนี้เรามาฟังดูนะฮะ ทำใจฮะใจร่มๆนะฮะใจร่มๆเย็นๆฟังกันดูนะครับอย่าถือว่ามาหาว่าแหมมันบัฟแต่ภรรยาอย่างเดียวนะครับลองฟังดูนะครับสนุกนะครับคิดตามนะครับ ก็มีสามีภรรยา ตัวภรรยานี่เขาก็ยังรู้ใช่ไหมเราเป็นแม่บ้านเราก็ต้องพยายามทำอาหารต่างๆเนี่ย หน้าที่แม่บ้านในการทำอาหารให้สามีให้ลูกให้อะไรต่างๆเนี่ยในครอบครัวเนี่ยรับประทานใช่ไหมทีนี้ ก็อยากจะได้คำชมล่ะ นะว่าการทำอาหารเป็นยังไงฝีมือเป็นยังไงนะทีนี้ก็ภรรยาก็เลยบอกว่าที่รักคะ ไข่ตุ๋นสูตรใหม่อ่ะไข่ตุ๋นสูตรใหม่ที่น้องคิดขึ้นมาเองเนี่ย รสชาติเป็นไงบ้างคะ พี่ชิมแล้วยัง นะอ้อนสามี สามีก็บอกอ๋อชิมแล้ว รสชาติอ่ะมันเหมือนเรือข้ามฟากศิริราช เอ๊ะภรรยาก็งงก็สามีก็ตอบมันเหมือนเรือข้ามฟากศิริราชที่ลอยนิ่งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยแหละ อ่ะภรรยาก็แปลกใจ เอ๊ะมันเป็นยังไงเหรอ ที่ว่าเหมือนเรือข้ามฟากศิริราชที่ลอยนิ่งอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะ ประโยคสุดท้ายนี่เจ็บจี๊ดครับเจ็บจี๊ดสามีก็บอก ก็มันไม่เข้าท่าไง <laughs> มันเล่าให้ฟังอย่าท่านภรรยาอย่าฉุนนะฮะเป็นเรื่องตลกขำๆกันไปนะครับก็เป็นสำนวนเขาจะพูดยอกย้อนให้ ไม่พูดตรงๆบอกว่าเหมือนกับเรือข้ามฟากไม่ลอยนิ่งอยู่กลางเจ้าพระยาไม่เข้าท่าก็คือไม่เข้าท่า จะว่าอาหารไม่อร่อยอย่างนั้นนะครับครับนะครับไงก็ ปกติแล้วในชีวิตก็เราก็ต้องมี ความประนีประนอมกันนะฮะรับประทานกันเป็นช่วยเหลือกันไปแล้วก็อยู่ด้วยกันก็ หนักนิดเบาหน่อยต่างๆก็อย่างที่รู้กันนะทุกท่านก็ทราบดีก็อยากบอกว่า ท่านวันนี้ท่านยิ้มหรือยังท่านหัวเราะหรือยังท่านดื่มน้ำหรือยังอย่างที่บอกน้ำเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของเรานะครับแล้วก็ ท่าน มีความ ยิ้มหรือยังก็คือมีความสุขหรือยังให้ความสุขกับคนอื่นหรือยังนะครับวันนี้ก็เป็น อีกตอนนะครับที่นำเรื่องราวที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ต่อไปเราจะพบกันอีกที วันศุกร์ครับวันศุกร์ที่ 5 เดือนใหม่แล้วครับพฤศจิกายนแล้วครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับก็เริ่มเปิดประเทศแล้ว แล้วก็ โควิดแต่ว่ารู้ว่าสึกว่า น้องแดงบอกไม่เข้าท่าแต่ยังดีกว่าไม่เอาไหนใช่ครับใช่ครับ แล้วก็คุณสุทัศน์เราบอกความจริง ถ้าบอกตรงๆก็จะไม่เจ็บนะคะ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ ก็อันนี้เปิดเผยอ้อมๆอ้อมๆไปมา มันเจ็บยิ่งกว่าการบอกตรงๆใช่ไหมฮะก็เป็นฟังไปสนุกๆไปครับ ก็พยายามสับเปลี่ยนมานะครับ ก็ว่าเราเจอกันวันศุกร์ที่ 5 นะครับ แล้วก็ เห็นว่าทาง น้องแดงมุสลิมบอกทางปัตตานีตอนนี้เรื่องของภัยโควิดมีมากก็ระวังตัวนะฮะรักษาตัวเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นน้องแดงคุณเสมาที่ปัตตานีหรือทุกท่านที่อยู่กรุงเทพหรือไง ระวังครับโรคภัยไข้เจ็บยังไม่ไปไหนไกลเราต้องรักษาตัว เราพบกันวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขแข็งแรงทั้งร่างกายจิตใจ ทำการใดสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการวันนี้ขอสวัสดีก่อนครับ แล้วก็พบกันวันศุกร์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ